Gmail โดนแอบใช้เช็คได้ยังไง สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับฟ้าเช่นเคยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ฟ้ามีวิธีเช็คค่ะ ว่ามีใครแอบใช้ Gmail ของเราอยู่หรือไม่ แบบง่ายๆมาฝากกันค่ะ มีใครแอบใช้ Gmail ของเราอยู่หรือไม่ก็ต้องบอกเลยนะคะ ว่าในปัจจุบันนี้ค่ะ หลายๆคนนะคะก็ได้ใช้ Gmail ค่ะ ในการส่งงานเอกสารต่างๆนะคะ และรวมไปถึงการติดต่อสื่อสารเรื่องส่วนตัวเป็นต้นอีกด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ผู้ที่ใช้งาน Gmail ค่ะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังในการใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อป้องกันความเป็นส่วนตัวค่ะ เพราะว่าหากมีใครนะคะ ลักลอบเข้าไปใช้งาน Gmail ของเราเนี่ยก็อาจจะทำให้เรานะคะ เกิดความเสียหายได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะ หากมีใครนะคะแอบใช้ Gmail ของเราอยู่นะคะ เราก็สามารถเช็คได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าบน Gmail นะคะ เขาสามารถให้ผู้ที่ใช้งาน Gmail เนี่ยสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ค่ะ ว่ามีใครแอบใช้ Gmail ของเราอยู่หรือไม่นั่นเองค่ะ โดยเมื่อเข้าไปตรวจสอบแล้วนะคะ หากเราค่ะพบว่ามีอุปกรณ์อื่นๆนะคะ ที่ไม่ใช่อุปกรณ์เราเนี่ยเข้าใช้งาน Gmail ของเราอยู่ เราก็สามารถกดออกจากระบบได้เลยทันทีค่ะ และวิธีตรวจสอบนะคะ ว่ามีใครแอบใช้ Gmail ของเราอยู่หรือไม่ ก็สามารถเช็คได้ง่ายๆตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เราค่ะเข้าไปที่แอป Gmail บนโทรศัพท์มือถือของเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แตะไปที่โปรไฟล์บัญชี Gmail ของเราค่ะ เลือกจัดการบัญชี Gmail ค่ะ และเลือกไปที่ความปลอดภัยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เลือกไปที่จัดการอุปกรณ์ทั้งหมดค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราแตะที่อุปกรณ์ที่ไม่ใช่ของเราค่ะ และกดออกจากระบบได้เลยทันทีค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็สามารถเช็คได้แล้วค่ะ ว่ามีใครแอบใช้ Gmail ของเราอยู่หรือไม่นั่นเองค่ะ หากชอบทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน bugaboo.tv ได้เหมือนเดิมค่ะ